Wishvee Podcast สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Wishvee Podcast ที่ผมสร้างทุกวันให้เป็นวันที่มีความหมายครับ วันนี้อยู่กันที่ อี พี ที่ หกสิบเจ็ด ครับทุกคนก็อยู่กับผมคนเดิมเบสอนันต์ วันนี้ก็โซโล่เดี่ยวครับ ยังไม่มีแขกรับเชิญนะครับ ก็ใครอยากได้แขกรับเชิญอาชีพอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาใน Channel YouTube หรือว่า Inbox เข้ามาในเพจ Wishvee Podcast ได้เลยนะครับ ว่าอยากได้แขกรับเชิญแนวไหนอาชีพไหนอะไรเงี้ยผมจะได้จัดมาให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกันอย่างเต็มที่หรือฝากคำถามทิ้งไว้อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับสำหรับใครที่อยากถามคำถามเราจะไปตอบคำถามกันในช่วงการตอบ Inbox เหมือนเดิมนะครับโอเคก็วันนี้อยากจะมาคุยเรื่อง เหมือนพวกเป็นวันนี้จะเป็นแนวแบบปรัชญาแอบแตกนิดนึงเนาะเออเป็นแบบแนวแบบเออแบบการเรื่องชีวิตเรื่องอะไรเงี้ยบ้างคือ อย่างที่บอกไปว่าแบบเออช่วงเนี้ยเราหลายๆคนก็อย่าง อี พี ที่แล้วพอพูดเรื่อง burnout ไปมีการปรับตัวมีการใช้ชีวิต เราก็ต้องมีความผิดหวังเข้ามาในชีวิตมีหลายๆเรื่องในชีวิตที่ เรามักจะ คาดว่าจะไปถึงจุดนึงแต่เราก็ดันไปไม่ถึงจุดนั้น เวลาที่เราตั้งเป้าหรือว่าคาดหวังอะไรแล้วมัน ไม่ได้ไม่ได้เป้าที่มันได้ดั่งใจของเราเหมือนที่เราตั้งไว้อะไรเงี้ยมันก็ จะเกิดความผิดหวัง ความคาดหวังที่มันผิดหวังหลายๆครั้ง มันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่อยากจะทำมันต่อใช่ไหมครับก็ช่วงนี้ผมก็ เริ่มปล่อยโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้ออกมาเยอะมันก็มีสิ่งที่แบบ โอ้โหแบบ เป็นไปตามหวังแบบที่แผนที่เราวางไว้แล้วก็มีหลายๆโปรเจกต์เลยที่ มันเป็นไม่ได้ไปตามหวังซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็ยากที่จะพูดว่ามันจะเป็นยังไงแบบเออชีวิตมันก็แบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็วันนี้อยากมาคุยถึงจุดนี้ว่า บางจุดอ่ะมันมันสมมุติว่าเราทำอะไรอยู่สักอย่างนึงอ่ะแล้วเรา มันพูดยากอ่ะว่าแบบ ที่เราทำไปไม่ถึงเป้าเนี่ยมันมันเป็นเพราะว่าเราอ่ะ พยายามมันไม่มากพอ หรือว่ามันไม่เหมาะกับเรากันแน่เออใช่ไหมอยากจะชวนลองลองชวนคุยประเด็นนี้กันดูครับว่าแบบ เวลาเราทำอะไรสักอย่างนึงมัน คุณจะสังเกตว่าแบบสมมุติว่า คุณแบบลองลองติดอยู่ตะกะอยู่ตรงเนี้ยแล้วแบบ มันเป็นจุดที่คุณแบบทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ถึงจุดนั้นทันทีเพราะแบบ สุดท้ายเราแบบ ไม่มีทางรู้เลยว่า จุดไหนกันแน่ ที่มันจะพอถูกปะเช่นแบบ สมมติว่าคุณฝึกเรียนวิชาแคลคูลัสเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ เวลาที่เราแน่นอนว่าแบบทุกคนผ่านวัยที่เรียนวิชาแคลคูลัสมาหรือใครไม่ได้เรียนหรืออะไรก็ได้ก็ตามแต่ลองเปรียบเทียบตัวเองกับเรื่องที่ไม่ถนัดดู มัน ทุกคนจะผ่านมาแบบสองแบบสามแบบแล้วกัน แบบแรกอ่ะคือโอเคเราทำได้ผ่านมาแล้วเราทำมันได้เนาะ แบบที่สองเลย เฮ้ยเราทำมันไม่ได้มันไม่เหมาะกับเราแบบที่สามเลยเราไม่ได้ไม่คิดจะทำมันเลยเห็นมันก็หนีไปแล้วใช่ป่ะคือพอเราเวลาที่เราทำไม่ได้เนี่ยมันยากมากเลยเนาะสมมุติว่าคุณแบบแคลคูลัสมาแล้วคุณอยู่ในไทยที่ คุณทำไม่ได้ แล้ว มันคุณจะพูดได้ยังไงว่าแบบ มันมันเป็นเพราะว่าคุณอ่ะไม่เราอ่ะไม่เก่งเลข หรือว่าเราพยายามมันไม่มากพอเออเข้าใจประเด็นนี้ไหมที่ผมอยากจะสื่อ คือเรื่องนี้มันเป็นค่าวัดยากมากเลยเพราะเราจะวัดไม่ได้เลยว่าสุดท้ายตอนที่เราเรียนแคลคูลัสอ่ะ เราไม่ได้ใส่ใจมันแบบไม่ได้ให้เวลากับมันไม่ได้ฝึกฝนมันหรือว่ามันมันไม่เหมาะกับเรากันแน่ คือ เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่แบบผมคิดว่าหลายๆคนกำลังแบบสตั๊กแบบติดอยู่ในจุดนี้ว่าแบบ เหมือนคุณกลับไปถามเรื่องสมัยก่อนที่คุณได้แบบลองทำมันอย่างเต็มที่แล้วแบบคุณก็ถามตัวเองว่า เฮ้ยตกลงฉันเนี่ยทำมัน ได้ไม่ดีจริงๆหรอ หรือว่าจริงๆมันไม่เหมาะกับเราอะ เพราะว่าหลายๆคนตอนนี้มันมียุคแบบ เอ่อ passion ใช่ไหมอิคิไกหรือแบบอะไรก็ตามที่แบบเข้ามาแบบเฮ้ยทำแล้วคุณชอบคุณมีความสุข แต่บางครั้งแบบการที่พวกคุณบอกทำคุณคุณมีความสุขแต่คุณทำมันได้ไม่ดีพอ เขาก็เหมือนแนะนำว่าให้เราแบบไปเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา คือเรื่องพวกนี้มันพูดยากมากนะครับผมก็เลยอยากมาชวนให้เราแบบถกคิดกันเรื่องนี้มากขึ้นเนาะ แล้วสำหรับผมเนี่ยอันนี้เป็นมุมมองผมนะ มัน มันอยู่ที่ความพึงพอใจกับสถานะนั้น คำว่าสถานะนั้นของผมที่หมายถึงมันคือการที่เราจะ อยู่ในสภาวะที่แบบเราจะทำมันไม่ได้ไม่ถึงเป้าไปได้นานแค่ไหนเหมือนสมมติว่าทุกครั้งที่คุณตั้งเป้าคุณตั้งไว้สิบแล้วคุณได้เจ็ด บางคนอะ พึงพอใจในสภาวะที่แบบเออได้เจ็ดก็พอแล้วแต่บางคนแบบเฮ้ยมันไม่ได้เหมือนที่เราตั้งไว้อะ มันอยู่ที่สภาวะนั้นไอ้สภาวะที่มันจะ ไปถึงก็ไปไม่ถึง จะได้ไม่ถึงมันก็ไม่ ไม่ถึงมันมันเหมือนเป็นสภาวะที่จะถึงแต่ก็ไม่ถึงเหมือนกับเห็นฝั่งอยู่ข้างหน้าแล้วแต่เราไปไม่ถึงฝั่งแต่เราก็เป็นอย่างนี้เหมือนเรา มันต้องอยู่ที่อารมณ์เราว่าแบบตัวเราพึงพอใจกับสถานะนั้นมากแค่ไหนผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าสถานะอะไรนะเออ ถ้าเกิดเรา รู้สึกว่าเรา พึงพอใจอยู่ในสภาวะนั้นได้นานๆต่อไปไม่ได้ล้มเลิก เราเราก็จะไม่แบบเหมือนเขาเรียกไงสบายใจเราก็จะอยู่ไปได้เรื่อยๆแบบเออทั้งทำอะไรในชีวิตแล้วเราก็อย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่สบายใจกับการไปไม่ถึงกับเป้าหมายอย่างที่ผมบอกไปเรื่องเจ็ดกับสิบ เราก็จะล้มเลิกไปซะก่อน แล้วก็ บอกว่า เฮ้ยผมลองแล้วมันไม่เหมาะกับผม แต่ในความเป็นจริงเราก็วัดไม่ได้อยู่ดีใช่ป่ะสุดท้ายแล้วว่าแบบ เรื่องนี้มันเป็นอะไรที่ abstract มากเลยสุดท้ายผมไม่สามารถจะมาตอบแทนทุกคนได้หรอกครับว่า สุดท้าย เราอะพยายามมันไม่มากพอหรือว่ามันไม่เหมาะกับจริตจักร้านของเราในงานนั้นกันแน่ อืมใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ไม่ไม่มีคำตอบที่ตายตัวสุดท้ายอะมันก็ต้องลองชั่งน้ำหนักดูแต่ทีนี้อ่ะมาเป็น solution บ้างเป็นวิธีการของผมบ้างแล้วกันถ้าจะถามความคิดของผมแล้วนะ คือ ผมตอบตามตรง ผมก็ไม่ได้ทำได้ดีขนาดนั้นในเรื่องนี้ผมไม่ได้มี การรับรู้ตัวเองได้ดีขนาดว่าแบบเออผมอยู่ในจุดที่ผมทำได้ดีแล้วหรือว่าอะไรเงี้ย หรือว่าผมไม่เหมาะกับมัน ผมตอบไม่ได้แน่นอนครับแต่สิ่งหนึ่งที่ จะทำให้เราเนี่ยเหมือนอยู่กับ สิ่งสภาวะที่ทำให้เราไม่ไปถึงเป้านั้นได้นานขึ้นน่ะ วิธีการที่ผมเอามาแนะนำวันนี้ก็คือการซอยการคาดหวัง ขอย้ำอีกครั้งว่าคือการซอยการคาดหวัง คืออะไรการซอยการคาดหวังเนี่ยมันก็คือการที่เราเนี่ยแบ่ง เป้าหมายแบ่งซอย ความคาดหวังของเรามาให้มันเล็กน้อยที่สุด ซึ่งมันเป็นกลไกทางจิตวิทยาในหนังสือ Atomic Habits เขาค่อนข้างจะ support แนวคิดนี้มากๆนะครับใครอยากไปอ่านลองศึกษาได้หนังสือ Atomic Habits ของคุณเจมส์เคียร์ พูดถึงเรื่องการสร้างพฤติกรรมจากสิ่งเล็กๆวันนี้ผมมา adapt ใช้กับเรื่องนี้คือเรื่องของการซอยการคาดหวัง เราซอยการคาดหวังเพื่อที่ว่าเราจะได้พึงพอใจ กับความคาดหวังนั้นๆมันได้ค่อยๆเติมเดินตาม step ไปทีละก้าวทีละก้าวอย่างทีละเล็กๆน้อยๆนะครับ เช่นเนี่ยเป็นตัวอย่างผมว่าเราจะเห็นภาพ คุณจะขายเสื้อ การที่คุณจะเริ่มขายเสื้อขึ้นมาเนี่ยถ้าคุณตั้งเป้าคุณจะได้ยอดเดือนละ สามหมื่น ห้าหมื่น โอเคอันนั้นก็เป็นเป้าที่ดีแต่ว่าผมอยากจะ ให้คุณลองคิดใหม่ว่า คุณเปลี่ยนใหม่ถ้าคุณจะขายเสื้องั้นคุณเปลี่ยนเป็น คุณตั้งเป้าใหม่ว่า คุณจะขายใครก่อนอ่ะคุณไปทำอันนี้ก็ได้ก่อน อ่ะพอคุณตั้งได้ คุณจะตั้งชื่อไงให้ลูกค้าเข้าจำชื่อคุณ โลโก้ คุณจะเป็นยังไง เนื้อผ้าคุณจะเป็นยังไง เข้าใจไหมแต่ว่ามันจะไม่ได้มาหมดทั้งเซตนะขอให้แบบตั้งทีละเป้าก่อนเหมือนว่าโอเคคุณมีเป้าใหญ่แล้วนะอันนี้นะเสร็จแล้วคุณก็มาซอย โลโก้ อ่ะทำโลโก้พอคุณทำได้เสร็จโอเคคุณทำได้ตามเป้าแล้วอ่ะเลือกเนื้อผ้าอ่ะเลือกได้แล้วทำได้ตามเป้าคุณทำภาพภาพประกอบคุณยิง ad คุณ คุณปรึกษาผู้ใหญ่คุณเข้าไป present งานคุณตั้งเป็น ตั้งให้มันเล็กที่สุดอะ <laughs> นึกออกปะลองแบบค่อยๆตั้งตั้งตั้งขยาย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 ลงไปให้มันเล็กที่สุด เราก็จะค้นพบว่าเราค่อยๆทำไปตามทีละ step step แบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้งานที่เราทำอยู่ตรงนั้นน่ะ ให้เราอยู่ในสภาวะนั้นได้นานขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่า ห้าหมื่น ห้าหมื่น วันนี้ตื่นมาคุณทำโลโก้คุณก็เอ้ยยังไม่ได้ ห้าหมื่น คุณทำเลือกผ้าคุณก็ยังไม่ได้ ห้าหมื่น คุณ คุณยิง ad ก็ยังขายไม่ได้ ห้าหมื่น โอ้คุณก็รู้สึกไม่ดี แต่ถ้าเปลี่ยนจุดโฟกัส คุณมาโฟกัส เอ้ยวันนี้ผมเป้าคือผมการยิง ad คุณจะอยู่ตรงนั้นได้นานมากขึ้น เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบสำเร็จไป อ้าวโอเค วันนี้ยิง ad โอเค เรา success แล้ว ผมทำได้ครับ เราไปได้นะ เราทำได้อะไรเงี้ย มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มันจะทำให้เราสามารถจะอยู่ในสถานะที่เราไปไม่ถึงสิ่งที่เราตั้งไว้ในระยะใหญ่ได้นาน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมมองว่าความคาดหวังของมนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์แบบ ถ้าคุณไม่มีความคาดหวังหรือไม่มีความแบบแผนการ คุณไม่มีแผนการที่คุณจะไปอ่ะ มันก็รู้สึกว่ามันเหมือน ลอยเรือไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลอง เอาไปคิดดูแล้วกันนะครับ ซึ่งซึ่งอย่างที่บอกไปว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธี วิธีหนึ่งที่ อยากให้ลองเอาไปใช้ดูสำหรับคนที่ กำลังติดอยู่ในจังหวะเดียวผมคือเราพยายามมันไม่มากพอหรือว่ามันไม่เหมาะกับเรากันแน่ ลองเอาไปใช้ดูผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับพวกเราไม่มากไม่น้อย ซึ่ง เราลองค้นหาตัวเองดูแล้วกันนะครับ ว่าสุดท้ายมันพยายามมันไม่มากพอ หรือว่ามันไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตรงนี้เนี่ยอยากจะม้วนสรุปว่า ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเราแล้วเนี่ย เราต้องตัดสินใจนะครับ เราจะมาจมอยู่กับสิ่งที่มันไม่เข้าไม่ถนัดกับเราไม่ได้ เราควรจะไปทำอย่างอื่นดีกว่า หรือว่าเราพยายามไม่พอเราก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะลุยกันต่อ ยังไงวันหนึ่ง เราก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะไปทางไหนต่อใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แบบวันหนึ่งเราก็ต้องทำมันตัดสินใจมันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนตัดสินใจใน position ตัวเองจนหานะตัวเองว่ามันเป็นยังไงแล้วเราก็ไปกันต่อ ผมขอปิดท้ายด้วย คำพูดจากการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ผมเคยดูเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับกินอาหารเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีคำพูดหนึ่งที่ตัวเอกเขาพูดไว้ชื่อเรื่องของโทริโกะนะครับนักล่าอาหาร เขาบอกว่า วันที่ตัดสินใจเนี่ย มันจะเป็นวันที่โชคดี โอเคครับทุกคนลุยกันเลยครับ ผมหวังว่าเรื่องนี้จะช่วยสร้างวันของคุณครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย